สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็มาต่อกันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง การใช้เหตุผลแก้ปัญหานะคะ และในวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหานะคะ เราไปดูกันว่า วิธีการแก้ปัญหานะคะ มีกี่วิธีนะคะ ไปดูกันเลย วิธีการแก้ปัญหา ก็คือจะมีการลองผิดลองถูกนะคะ เป็นการแก้ปัญหาง่ายๆไม่ซับซ้อน อย่างเช่น การเล่นเกมย้ายก้านไม้ขีด การเล่นเกมตัวต่อนะคะ หรือเกมจิ๊กซอว์ วิธีที่สองนะคะก็คือใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกัน จะเป็นการแก้ปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ โดยเราเนี่ยจะต้องมีข้อมูลพื้นฐานก่อน เพื่อนำมาวิเคราะห์สรุปผล จึงจะนำไปแก้ปัญหาได้ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวเลขในช่องว่างคือตัวเลขอะไร ถ้าทุกแถวในแนวนอน และแนวตั้ง ต้องมีตัวเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ โดยตัวเลขในแต่ละแถวนะคะ จะต้องบวกกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับ สิบ ในตารางนี้นะคะก็เขาก็จะกำหนดตัวเลขมาให้เรานะคะ ให้เราเติมตัวเลขลงไป อย่างในเฉลยอันนี้นะคะ ก็มีการเติมตัวเลขโดย โดยแต่ละแถวเนี่ยเนี่ยจะไม่ซ้ำกันนะคะ และบวกกันได้เท่ากับ สิบ อย่างแถวนี้นะคะ นักเรียนลองบวกกันดูว่าได้สิบไหม สี่บวกสาม เจ็ด เจ็ด อ่า แถวนี้ก็สิบ แถวนี้ก็บวกกันได้สิบนะคะ ก็คือทุก ทุกแถวนะคะ ทุกแถวแนวที่เป็นแนวนอนแนวตั้งเนี่ยต้องบวกกันได้สิบ ต่อไปนะคะเป็นการขจัดนะคะ ก็คือการแก้ปัญหาโดยหาความสัมพันธ์ของข้อมูลให้มากที่สุด แล้วพยายามขจัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปนะคะ จนได้คำตอบที่ต้องการนะคะ ดูตัวอย่างนะคะนักเรียน มีนักเรียนสามคน คือ มด โหน่ง หนุ่ย แต่ละคนเนี่ยก็มีของอยู่สองอย่างที่ไม่ซ้ำกัน คือ ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ กระดาษวาดเขียน สีไม้ และกบเหลาดินสอนะคะ แต่ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของอะไรบ้าง และเรามีข้อมูลดังนี้นะคะ ก็คือเขาจะให้ข้อมูลมานะคะ และจากข้อมูลที่ทราบเนี่ย เราก็นำมาทำเป็นตารางการแจกแจงนะคะ มาดูข้อแรกกันเลย มดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอ แสดงว่า มดมียางลบไหมคะ อ่า เราก็มาดูในตาราง ชื่อมดนะคะ มาดูตรงยางลบ ข้อมูลบอกว่ามดขอยืมยางลบจากเพื่อนเสมอ แสดงว่า มดไม่มียางลบนะคะ ก็จะเป็น กากบาทเนาะ ต่อไป อ่า ต่อไป โหน่งไม่ชอบใช้ไม้บรรทัดขีดเส้น แสดงว่าโหน่งมีไม้บรรทัดไหม เราก็มาดู ก็คือโหน่งไม่มีไม้บรรทัดนั่นเอง ข้อต่อไปนะคะ หนุ่ยชอบใช้สีน้ำระบายสีภาพ แสดงว่าหนุ่ยมีสี สีน้ำไหม ในนี้ก็ยังข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะคะ อามาดูข้อต่อไป โหน่งแบ่งกระดาษวาดเขียนให้มด ก็สรุปได้ว่าโหน่งเนี่ยมีกระดาษวาดเขียนเนาะ แล้วก็มาดูตรงชื่อโหน่ง ตรงกระดาษวาดเขียนก็คือมี ต่อไป หนุ่ยไม่เคยยืมกบเหลาดินสอของเพื่อนเลย อ่ามาดูตรงชื่อหนุ่ย แสดงว่าหนุ่ยมีกบเหลาไหม ก็แสดงว่ามีนะคะ เพราะว่าหนุ่ยมีแล้วถึงไม่ยืมเพื่อนเนาะ อ่า อันนี้ ต่อไปนะคะ มดให้หนุ่ยยืมไม้บรรทัดขีดเส้น แสดงว่ามดมีไม้บรรทัดใช่ไหม ถึงให้เพื่อนยืมได้เนาะ ต่อไป โหน่งขอยืมสีไม้จากมด แสดงว่าโหน่งมีสีไม้ไหมคะ ตรงนี้ สีไม้ของโหน่งก็คือโหน่งไม่มีเนาะ ต่อไปนะคะ โหน่งเขียนชื่อตัวเองในยางลบ แสดงว่าโหน่งอ่ะก็ต้องมียางลบใช่ไหม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการกระจัดนะคะ ก็คือเราก็ต้องเอามาทำตารางแจกแจงเพื่อให้เราเนี่ยทราบข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการ โอเคค่ะ เรามาดูกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยออกแบบและวาดภาพการจัดวางของใช้ในห้องครัว แล้วก็ให้ระบุเหตุผลประกอบการออกแบบ ซึ่งเขาก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้ให้เรานะคะ ได้แก่ ตะหลิว ช้อน กระดาษทิชชู่ เครื่องปรุงรส หม้อ ซอส น้ำปลา คู่มือการทำอาหาร น้ำมันพืช และกระทะนะคะ นักเรียนมีแนวคิดการจัดวางของอย่างไร หากนักเรียนมีข้อมูลดังต่อไปนี้ เตาแก๊สกับอ่างล้างจานนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องใช้ที่สกปรกง่าย กระดาษทิชชู่แบบม้วนใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์ได้หลายชนิด แต่ไม่ควรกลิ้งไปกลิ้งมา และในห้องครัวเนี่ยควรมีอุปกรณ์แบบแขวนติดผนังเพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ เมื่อทำอาหารมักจะต้องใช้เครื่องปรุงต่างๆ เสมอนะคะ และการทำอาหารบางครั้งก็จะต้องศึกษาคู่มือการทำอาหาร ในห้องครัวเนี่ยมีลิ้นชักและชั้นต่างๆ ก็จะทำให้ประหยัดพื้นที่นะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคำตอบเนาะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยเอารูปภาพฝั่งซ้ายมือนะคะ มาจัดเรียงในห้องครัว ซึ่งนักเรียนจะต้องออกแบบห้องครัวด้วยนะคะ และนำมาจัดวางให้เหมาะสมตาม